เปิดอาวุธ Fagot ATGM รัสเซีย รัวปืนกลถล่มรังทหารรับจ้าง สังหารกองกำลังของอเมริกาและอังกฤษโปแลนด์อื้อ จากกรณีที่มีรายงานว่าปืนครกมุสตาบีและยานพาหนะ2คันของกองกำลังติดอาวุธของยูเครนถูกทำลายด้วยการยิงสวนกลับของปืนใหญ่รัสเซียในระหว่างการโจมตีเมืองเอเนอร์โกดาทหารรับจ้างและชาตินิยมต่างชาติกลุ่มใหญ่ถูกทำลายในภูมิภาคคลาสนีรีมานการยิงโต้จากกองทัพรัสเซียนอกจากนี้กองกำลังติดอาวุธของประเทศยูเครนได้พยายามที่จะทำลายเขื่อนของสถานีไฟฟ้าพลังน้ำคาคอฟสกายาอีกครั้งเพื่อให้น้ำท่วมบริเวณชายฝั่งและเมืองเคอร์ซอนกระสุนไฮมาส MLRS จำนวน 6 นัดถูกยิงไปที่เขื่อนขณะที่ 5 นัดถูกสกัดกั้นโดยการป้องกันทางอากาศในระหว่างวันกองทหารปืนใหญ่การบินและขีปนาวุธของรัสเซียทำการโจมตีหลายครั้งในตำแหน่งของกองกำลังติดอาวุธของยูเครนเช่นเดียวกับที่คลังกระสุนของกองพลยานยนต์ที่ 65 ของกองทัพยูเครนถูกทำลายใกล้กับเมืองซาปอริเซียในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของคาสเนอรามีในโกดังเก็บกระสุนสำหรับ MLRS HIMARS 250 กระสุนสำหรับ Smerch MLRS และยานพาหนะขนส่ง 2 คันถูกทำลายขณะที่คลาสโนลีมาน BTG2 ลำของกองทัพยูเครนโจมตีในทิศทางของโปเซนกาอาเตรมอฟกา สเตลมาฮอฟคาและยัมโปลอฟกาศัตรูถูกยิงถล่มทหารมากถึง 250 นายรถถัง 2 คันรถหุ้มเกราะ 4 คันกราด MLRS และปืนอัตจร 1 กระบอกถูกทำลายในพื้นที่คาสนีลิมานอาวุธจู่โจมที่มีความแม่นยำถล่มทหารรับจ้างต่างชาติถูกทำลายรวมถึงทหารรับจ้างประมาณ 40 คนจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษและโปแลนด์ถูกสังหารอย่างไรก็ตามมีรายงานจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าทหารรัสเซียมีการใช้ Fagot ATGM AGS และปืนกลกำจัดกลุ่มทหารรับจ้างต่างประเทศโดยข้อมูลเกี่ยวกับการทำลายกลุ่มทหารรับจ้างต่างชาติณที่ตั้งปฏิบัติการพิเศษทางทหารแห่งใดแห่งหนึ่งตามรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของรัสเซียได้มีการใช้อากาศยานไร้คนขับเปิดเผยกิจกรรมของศัตรูหลังจากนั้นพวกเขาก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเพื่อที่จะกำจัดกำลังคนและยุทโธปกรณ์ของศัตรูหน่วยลาดตระเวนแห่งหนึ่งไปที่สวนป่าซึ่งก็มีรถหุ้มเกราะของศัตรูการยิงถูกเปิดขึ้นจาก Fagot ATGM กลุ่มทหารรับจ้างพยายามซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็ได้มีการไปที่จุดเกิดเพลิงไหม้และก็เสร็จสิ้นปฏิบัติการเพื่อทำลายศัตรูโดยการใช้ปืนกลถล่มซ้ำจำนวนทหารรับจ้างต่างชาติที่ชำระบัญชีระหว่างปฏิบัติการนี้ไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการในเวลาเดียวกันประชาชนชาวยูเครนเขียนว่ากองทหารต่างประเทศหรือระหว่างประเทศมีความสูญเสียซึ่งรวมถึงทหารรับจ้างพวกเขายังคงถูกเรียกว่าอาสาสมัครในยูเครนจากโปแลนด์จอร์เจียโรมาเนียสหรัฐอเมริกา อังกฤษและประเทศอื่นๆ
ช็อปดีมีคืน ซื้อสินค้าระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน ลุ้นรับคูปองส่วนลดสูงถึง 200 บาท ยอดการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับคูปองส่วนลดไม่รวมค่าขนส่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 021146663 021146663 หรือ Line @shopsy.store